มาที่ข่าวจังหวัดลพบุรี รถยนต์กระบะชนท้ายรถเก๋งพังยับเยินทั้งสองคันทำให้คนขับรถเก๋งเสียชีวิต เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2568 เวลา 22:10 น.ที่ผ่านมา ร้อยตำรวจโทวีรพัฒน์ขวัญศรีเพชร รองสารวัตรสอบสวนสภอ.โคกสำโรงรับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเหตุรถยนต์กระบะชนท้ายรถเก๋งจุดเกิดเหตุบริเวณใกล้เคียงโรงแรมสกายอินรีสอร์ทถนนสุรนารายณ์ 205 หลักกิโลเมตรที่ 24 ถึง 25 จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบก่อนประสานงานไปทางสมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์พร้อมเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งสภาพพังยับเยินจอดอยู่ริมทางในรถพบผู้เสียชีวิตติดอยู่ในรถ1รายส่วนรถกระบะสภาพด้านหน้าพังยับเยินจอดติดอยู่กับแบริ่เออร์กลางถนนจากการสอบสวนในเบื้องต้นทราบว่ารถเก๋งรถยนต์กระบะขับมุ่งหน้าเข้าโคกสำโรงแล้วประสบอุบัติเหตุบริเวณใกล้เคียงโรงแรมสกายอินลักษณะขับตามกันมาแล้วรถยนต์กระบะอีซูซุหมายเลขทะเบียนบท-1289 ลพบุรีชนเข้าท้ายรถเก๋งทะเบียนกช3492 ลพบุรีจนรถเก๋งยุบไปครึ่งคันด้านหน้าจนทำให้คนขับรถเก๋งทราบชื่อต่อมาว่านายวิโรจน์แพงวงอายุ 60 ปีอยู่บ้านเลขที่ 215 หมู่ 3 ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเสียชีวิตติดอยู่ในรถจนเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างออกมาส่วนคนขับรถยนต์กระบะทราบชื่อต่อมาว่านายปฏิภาณนินทองอายุ 30 ปีบาดเจ็บเล็กน้อยมีแผลถลอกตามร่างกายจากการสอบสวนเบื้องต้นของร้อยตำรวจโทวีรพัฒน์ศรีขวัญเพชร
เป็กระวัง
รองสารวัตรสอบสวนสภอ.โคกสำโรงทราบว่ารถทั้งสองคันขับตามกันมาและเกิดชนท้ายกันขึ้นแต่ยังไม่ทราบว่าเกิดจากการมองไม่เห็นหรือเกิดจากสาเหตุอะไรทางเจ้าหน้าที่จะได้มีการสอบสวนให้ชัดเจนก่อนมีการตั้งข้อหาคนขับรถยนต์กระบะต่อไปLopburiBreakingNews TV รายงานสวัสดีครับ